ณ ขณะนี้ท่านประธานท่านศาสตราจารย์ดอกเตอร์พระพรหมวชิรธีราจารย์อธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยได้เดินทางมาถึงแล้วกระผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์นายอเนกใยอินนะครับอาจารย์ประจำหลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์นะฮะได้นะรับการมอบหมายให้ทำหน้าที่เป็นพิธีกรในในการดำเนินพิธีการไปตามลำดับที่กำหนดไว้นะครับ ขอกราบอาราธนาท่าน รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์พระอุดมสิทธินายกคณบดีคณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยได้เป็นตัวแทนผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่ถวายสักการะแก่องค์อธิการบดีครับผม ครับขอกราบอาราธนาคณบดีได้กล่าวถวายรายงาน นะ การดำเนินโครงการกิจกรรมต่อท่าน ประธาน
กราบเรียนพระเดชพระคุณศาสตราจารย์ดอกเตอร์พระพรหมวัชรธีราจารย์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยที่เคารพอย่างยิ่ง เกล้ากับผมรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์พระอุดมสิทธินายก คณบดีคณะสังคมศาสตร์ประธานดำเนินงานโครงการ รู้สึกปลาบปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่พระเดชพระคุณได้โปรดเมตตามาเป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมการเรียนรู้ของนิสิตคณะสังคมศาสตร์ภาคเสาร์อาทิตย์ในวันนี้ เกล้ากระผมขอกราบถวายรายงานในรายละเอียดของการจัดกิจกรรมโดยสังเขปดังนี้ ด้วยคณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยภายใต้การดำเนินการของภาควิชารัฐศาสตร์ ภาควิชาเศรษฐศาสตร์และภาควิชาสังคมวิทยาและมนุษยวิทยา ได้จัดการศึกษาภาคเสาร์อาทิตย์โดยเริ่มดำเนินการตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมา เพื่อเปิดโอกาสให้พระภิกษุสามเณรและประชาชนทั่วไป เข้าศึกษาเป็นกรณีพิเศษ โดยเฉพาะในกลุ่มที่ขาดโอกาสเนื่องจากติดภารกิจจนไม่สามารถเข้าศึกษาได้ ในช่วงเวลาปกติได้ผลจากการสำรวจในเบื้องต้นพบว่ามีพระภิกษุสามเณรและประชาชนทั่วไปจำนวนไม่น้อย ที่มีวุฒิการศึกษาต่ำกว่าระดับปริญญาตรี และถูกผลักดันออกจากระบบการศึกษา เนื่องจากสภาพเนื่องจากสถานภาพโอกาสและสถานประกอบการไม่เอื้อต่อผู้ที่ประสงค์จะพัฒนาตนเอง คณะสังคมศาสตร์จึงนำผลการศึกษาดังกล่าวมาออกแบบวิธีการจัดการเรียนการสอน ที่เข้าถึงและพัฒนาศักยภาพแก่ผู้ คนทุกกลุ่มทุกอาชีพทุกช่วงวัย ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งสามภาควิชาจัดการเรียนการสอนภาคเสาร์อาทิตย์ สองชั้นปี ประกอบด้วยชั้นปีที่หนึ่งและชั้นปีที่สอง มีนิสิตลงทะเบียนเรียนทั้งสิ้น เจ็ดสิบ รูปคน การจัดโครงการส่งเสริมการเรียนรู้ของนิสิตคณะสังคมศาสตร์ภาคเสาร์อาทิตย์ในวันนี้มีวัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อให้นิสิตได้พบผู้บริหารของมหาวิทยาลัยทุกระดับ สอง เพื่อให้นิสิตเข้าศึกษาในในที่ตั้งและสลับการศึกษาผ่านระบบออนไลน์ สาม เพื่อให้นิสิตที่เข้าร่วมกิจกรรมสามารถนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้จากโครงการ ประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ตามความเหมาะสม โครงการดังกล่าวนี้กำหนดจัดขึ้นในวันที่ สิบห้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีรายละเอียดดังนี้ ภาคเช้าพระปัญญาวัชรบัณฑิตรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์รองอธิการบดีฝ่ายวิชาการ เปิดโครงการและให้โอวาทแก่นิสิต <coughs> หลังจากนั้นเยี่ยมชมสถานที่สำคัญในมหาวิทยาลัย และถอดบทเรียนการศึกษานอกพื้นที่จากกิจกรรมที่ผ่านมา ส่วนในภาคบ่ายผู้แทน คณะผู้บริหารเจ้าหน้าที่นิสิตเข้าสักการะ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์พระพรหมวัชรธีราจารย์อธิการบดี พร้อมรับฟังโอวาทเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาของนิสิต หลังจากนั้นสรุปกิจกรรมปิดโครงการ โครงการนี้มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมประกอบด้วย ผู้บริหารคณาจารย์และเจ้าหน้าที่คณะสังคมศาสตร์จำนวน สิบเก้า รูปหรือคน นิสิตชั้นปีที่หนึ่งและสองทุกสาขาวิชาจำนวน เจ็ดสิบหก รูปหรือคน รวมผู้เข้าร่วมกิจกรรมทั้งสิ้นจำนวน เก้าสิบห้า รูปหรือคน บัดนี้ได้เวลาเป็นมงคลแล้วเกล้ากระผมในนามของผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่และนิสิตของคณะสังคมศาสตร์ ขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณกล่าวให้โอวาทเพื่อเป็นแนวทางในการเรียนการสอนสืบต่อไป กราบเรียนมาด้วยความเคารพอย่างยิ่ง